พริกคักๆเด้อ แหลกแล้ว นี่เติมกะปิหน่อย กะปิไม่ต้องใส่มากแล้ว กินกะปิลงนะ เครื่องแกงหอมดีจัง แกงให้อร่อยเลย แกงฟักทองใส่หมูสามชั้น แกงป่า ไม่ต้องแกงกะทิ เดี๋ยวทีนี้แกงกันดีกว่า เสร็จแล้ว ทีนี้ป้าจำรัสจะแกงแล้วเด้อ ล้างก่อน โอ้โห เปื้อนอะไรเนี่ย แป๊บนึง ล้างให้หน่อย อาหารแลงเนาะมื้อนี้เนาะ หอมพริกแกงคือหอม น้ำหน่อย ใส่นั่นแหละ ผัดพริกให้หอมสักหน่อย โอ้ย ทันไรเลย ถึงเข้าจมูกแล้ว นี่กินข้าวแลงนำกันเด้อ แกงฟักทองใส่หมูสามชั้นวันนี้ หอมแล้ว หอมแล้ว ใส่หมูลงไป
โอ๊ย
ไหนละตากล้องเอ้ย
ไอกันทั่วบ้าน ตามกันทั่วบ้าน โอ้ย พริกแกงก็ได้
ตากล้องก็ไม่ไหวแล้ว แต่ยายยังฉุนเลย หอมเนี่ย มันจะอร่อยใช่ไหม เดี๋ยว ผัดให้หมูแข็งตัวหน่อยซะก่อน เสร็จแล้ว เติมน้ำ ขออภัยเด้อ เครื่องเทศมันฉุนโพด ใส่จมูกนี้นะ มันอร่อยดี โอเคแล้ว เนื้อหมูเขาแข็งแล้ว เติมน้ำจ้า เติมน้ำหน่อย เติมเครื่อง อ้าว แม่หยิบแล้วผิดเนี่ย เติมผงนัวสักหน่อย เติมผงนัวสักหน่อย ใส่รสดีสักหน่อย โอ้ย แม่ลืมเอา ก้นครกสักหน่อยเนาะ ได้ อร่อยเลยอันเนี้ย เดือดแล้ว ใส่ฟักทอง อ่ะ ใส่ฟักทอง ฟักทองมัน แม่ยังไม่ใส่น้ำปลาสักหน่อยนะ ปิดฝาหม้อ สัก 10 นาที โอ้ย 5 นาทีก็พอแล้ว นะ
ให้ดูไก่
แล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวชิมสักหน่อยเนาะ ชิมสักหน่อย ดูมันจืด จะได้เติมทีเดียว ดี ดี ใช้ได้ ใช้ได้ อ้าว ยกลงได้แล้ว สวัสดีจ้า สุกแล้ว วันนี้เดี๋ยวกินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ อย่าลืม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดแนวใหม่ให้กิน เฮ็ดแนวใหม่ให้เบิ่งอีก กดติดตามป้าจำรัดด้วยนะ